สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้ก็มาเจอรถอัดใบอ้อยนะครับ ถามว่า ทำไมถึงอัดไปนะครับ มาให้ความรู้ครับเล็กน้อยครับ นี่ครับก้อนใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับ เขาเอาไปเป็นเชื้อเพลิงนะครับ ครับเอาไปทำเป็นเชื้อเพลิงนะครับ เขาก็มีเครื่องอัดอย่างนี้นะครับคันใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ ลากโดยรถไถนะครับ เครื่องใหญ่มากเลยนะครับ นี่นะครับการทำงานของมันนะครับ ตัวนี้นะครับ มีการทำงานของเครื่องตัวนี้เป็นตัวปัดฟางนะครับ ตัวสับใบอ้อยนะครับ ใบอ้อย ล่างก็จะเป็นตัวปัดนะครับนี่ครับ ตัวในการทำงานของมันนะครับ แล้วปัดปัดเสร็จแล้วก็มันก็จะออกมาทางนี้ครับ นี่นะครับออกมาทางตูดนี่นะครับทางก้นนี่นะครับ ประมาณนี้ครับระบบ ค่อนข้างจะซับซ้อนเล็กน้อยนะครับ ตัวปั่นด้านในครับฝากติดตามช่องด้วยครับพาทำพารวยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วย